ก็คือเคยได้ยินแว่แวๆว่นะแว่แวๆว,ว่ามันจะมีบางที่หรือหรือเห็นเป็นสารตามตามข้างทางผมเคยได้ยินมาว่าไอ้มหาลัยของผมเนี่ยจะมีพิธีพิธีการแบกเสลียงตำนานผีเจ้านางที่ยุ้มด้ินมามีลูกเจ้าเมืองเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยตกหลุมรักกับบ่าว ที่เป็นคนแบกเสลี่ยงจนกระทั่งเนี่ยเจ้าเมืองจับได้ก็ให้เลือกว่าใครจะเป็นคนอยู่ใครจะเป็นคนตายบางคนผ่านไปแล้วก็เห็นบางคนผ่านไปแล้วก็ไม่เห็นมันเลยถูกเรียกกันว่าสารล่องหดจอดใครที่เคยเจอสารนี้แล้วเนี่ยก็จะไม่เห็นสารนี้อีกต่อไปเลย เคยได้ยินว่าแบบเกี่ยวกับน้องเทคที่เพิ่งเข้ามาปีหนึ่งเนาะแล้วก็มีกิจกรรมพี่เทคน้องเทคเกิดขึ้นแล้วทีเนี้ยมีคนมาเทคแคร์เขาแบบแปลกๆซึ่งตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของเออรุ่นพี่โรคจิตหรือเปล่าวะ,ะแบบแผงๆอะ่ะมาเทคแคร์อะไรให้ให้กลัวให้แบบให้ผวาอะไรเงี้ยสรุปว่ากลายเป็นว่าเราหาตัวคนรุ่นพี่ไม่เจอกลายเป็นว่าใครไม่รู้มาเทคแคร์น้องคนนี้แล้วก็แบบปล่อยเป็นปริศนาอยู่อย่างกันนะครับ หนูเคยได้ยินเรื่องสาถ้าคนรู้เรื่องสายนี้แล้วอะจะไม่เห็นแต่ถ้าคนไม่รู้อะก็จะเห็นคือรุ่นพี่เ้าให้หนูฟังว่าจะอยู่ตรงสะพานลอยแต่เพื่อนหนึคนบอกว่าอยู่ที่เหมือนหนูเคยเห็นสายเนี้ยเพราะหนูจำได้ว่าในชีวิตเนี้ยหนูพูดว่าสายอะไรมาตั้งตรงนี้วะ ก็อยากเชิญชวนนะครับสำหรับใครที่มีเรื่องเล่าหรือมีตำนานผีได้มาอะไรนะครับส่งกันเข้ามาเยอะนะครับอยากรู้ว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นรอฟังนะครับ